สิ่งเพิ่งไป ถามตอนนี้ยังดำรงตำแหน่งนายกอยู่นะต้องไปถามท่านนายกประสังโตตระกูลนายกสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมถึงการเตรียมการเพื่อเลือกตั้งนายกสมาคมคนใหม่หรืออาจจะคนเก่าแล้วแต่นะฮะแต่ต้องเลือกใหม่ ไปพบกับนายกประสังเลยนะครับสวัสดีท่านนายกครับ
สวัสดีครับคุณเจหกครับ
ตอนนี้ใส่ชุดสุลต่านหรือเปล่าไม่ได้ใส่นะ
ไม่นะครับตอนนี้ อ่าตอนนี้กำลังทำธุระส่วนตัวนิดหน่อยไม่มีอะไร
โอ้งั้นขออนุญาต ฝากบอกเพื่อนๆชาวขาวน้ำเงินก่อนนะฮะเพราะท่านนายกต้องเป็นคนบอกข่าวเองว่าเราต้องไปเลือกตั้ง
ครับ
นายก คนใหม่ วันที่เท่าไหร่ยังไงครับท่านนายกครับ
ครับ ครับอ่าพอดีอ่าพอดีผมผมตัวผมเองจะหมดวาระอ่าคณะกรรมการชุดเก่าจะหมดวาระอ่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะครับ
ครับ
แต่เราจะเลือกตั้งนายกก่อนคือวันประมาณวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย
ครับ
เวลาอ่า สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ
อืม
อ่าถึง สิบสอง ถึงถึงอ่าจะเลือกเลือกตั้งให้ให้เที่ยงเลยคือเราจะให้ช่วงช่วงเช้าจะให้หาเสียงก่อน
เที่ยง อืมดีมาก
คนที่คนที่จะคนที่จะ
ลงสมัคร
ลงรับสมัครลงสมัครเลือกตั้งนายกสสเรานี่นะฮะ
ครับ
เราจะให้ทำเราจะให้เขาหาเสียงตอนเช้า
ครับ
ช่วงบ่ายจะลงคะแนนนะครับ
ครับ
การลงคะแนนก็ต้องจะเป็นก็ต้องเป็นคนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนตามตามระเบียบของสมาคมเราเนี่ยจะเป็นเฉพาะ ประธานรุ่นนะครับ ของแต่ละรุ่น
ครับ
หนึ่งรุ่นหนึ่งเสียงนะครับแล้วก็คณะกรรมการอีกประมาณ
อือฮึ
เจ็ดถึงสิบห้า คนซึ่งจะเราจะเลือกขึ้นขึ้นขึ้นในวันนั้นนะครับวันวันที่เราจะเลือกตั้งนะครับ
อ๋อฮะ
อ่า
เลือกโดยอ้อมไม่ได้โดยตรงนะฮะเลือกโดยอ้อม
ผมก็ เรือออมครับ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าอ่า ใจจริงผมอยาก คนที่เป็นประธานรุ่นเนี่ยเข้ามาเป็นนายกสมาคมเพราะว่าอาจจะได้รู้รู้จักพี่ๆน้องบางคนเนี่ยอย่างเราเคยมีปัญหาเพราะว่า เอาคนนอกเข้ามาไปเอาคนที่ไม่เคยเป็นประธานรุ่นเข้ามาเป็นนายกนะครับมันมันเกิดการ ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเพราะว่าอาจจะไม่เข้าใจกันนะครับ
ครับ
คือทางเรานี่จะถือ senior junior กันเป็นเป็นเป็นส่วนใหญ่ซึ่งนับถือพี่นับถือน้องน้องนับถือพี่มา มานานแล้วนะครับร่วมเป็น
ครับ
หลายปีมาแล้วนะครับฉะนั้นผมก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับว่า ทุกรุ่นที่ ที่มีสิทธิ์มีเสียงคือทุกรุ่นท่านก็จะมีสิทธิ์จำนวนคะแนนนะครับแล้วก็ เราจะเลือกเราจะเลือกคณะกรรมการ ในการที่เข้าร่วมอีกผมจะตั้งเข้าไปเลือกภายในวันประมาณ
กลาง
เจ็ดถึงสิบห้า คนนะครับเข้ามาร่วมอีก
ครับอันนี้คือกรรมการกลางนั่นแหละเข้ามาผสมกับ
กรรมการกลาง
กรรมการที่เป็นประธานรุ่นแต่ละรุ่นหนึ่งเสียง
ผสมกับ ใช่ครับ
เนี่ยนะฮะ
ใช่เสียงครับ
อ่าแต่ไม่ใช่กรรมการชุดเดิมอย่างผมเป็นกรรมการในชุดท่านนายกประสานด้วยอันนี้ก็ไม่เกี่ยว ยกเว้นว่าเขาไปเลือกผมอีกทีให้ไปเป็นกรรมการกลางอีกสิบห้าคนนั้น
อ่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ใช่
อย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่
อ๋อ
ใช่ครับ
นั่นเพราะฉะนั้นท่านที่ไปก็อาจจะต้องได้ทำงานสองต่อนะฮะคือไปเลือกด้วยบางทีก็ไปเป็นกรรมการด้วยนะฮะ
อ่า การด้วยครับ
เออมันจะได้ครบอย่างนี้มันไม่งั้นมันจะยุ่งอ่ะผมก็นึกอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งโดยตรงเนี่ยแล้วมันจะเอา
ครับ
ก็คงเอาเรื่อง ดี เอ็น เอ ที่เป็นศิษย์เก่าก็คงคงเลือกกันได้หมดมั้งฮะคงยุ่งพอสมควรนะนะฮะ
ก็คงจะขนกันมาสมาชิกกันมาทั้งหมดอะ
ฮะ
เหมือนเหมือนเมื่อเมื่อก่อนแต่ก็ดีครับมันดีไปอย่างไงอ่ามันก็สนุกมันก็มันรู้สึกเป็นเป็นสีสันดีขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ตามระเบียบที่คณะกรรมการชุดเก่าโน้นเนี่ยเขาเขาทำระเบียบมาใหม่เนี่ยเราก็ต้องทำตามระเบียบนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราจะแก้ไขระเบียบที่มันยุ่งยากขึ้นคือตอนนี้มันก็ระเบียบซึ่งผมอ่านอ่านดูมันยังเบลอๆอยู่แล้วก็ จะให้กรรมการคณะกรรมการชุดใหม่ซึ่งจะเลือกตั้งเข้ามาใหม่เนี่ยเป็นคนแก้ไขเอา
อือฮึครับ
นะครับ
อันนี้ก็ว่ากันไปแต่ วันที่สิบสี่ค่อยไปตัดสินว่าจะเอายังไงกันนะฮะ
อ่าครับ
งั้น
เราจะเลือกนายกเป็นใครนะครับอ่าก็
ครับ
แต่แต่ละท่านก็เตรียมหาเสียงกันมาแล้วกันว่าเพราะว่าเราใช้หาเสียงบนเวทีกันนะครับอ่าดังนั้นเลยว่า
ครับ
จะหาเสียงยังไงชักจูงใจคณะกรรมการหรือว่าแต่ประธานรุ่นแต่รุ่นเนี่ยให้สนใจว่าคุณ มีความสนใจพอที่จะเป็นมีความสำคัญพอที่จะเป็นนายกสมาคมนักเรียนเก่าหรือเปล่านะครับ
อือฮึ อย่างนั้นก็ง่ายๆหน่อย
ที่ว่า ไม่ง่ายนะครับ
ถ้าถ้าเกิดไม่ถนัด
ยังไงก็เชิญคุณ
ผมคงจะไป
<laughs> เชิญ
ร่วมเป็นกรรมการด้วยนะฮะหรืออาจจะต้อง
นะครับครับ
อาจจะต้อง
ขอบคุณ
ไปไปร่วมสัมภาษณ์ถ้าบางคนเขาพูดไม่เป็นเราก็คงจะต้องสัมภาษณ์เพื่อให้เขาได้ตอบว่าเขาจะมาทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะประมาณนั้น
เพราะว่าคุณเต้เป็นประชาสัมพันธ์ของสมาคมอยู่แล้วนะครับอย่างไรก็
ครับ
ต้องต้องมาทำหน้าที่แหละครับตอนนี้ของคุณเต้นะครับ
ครับผม ก็คงจะไปเจอกันสิบโมงผมอาจจะไปเก้าโมงกว่านะนายกและสถานที่ที่ประชุมนี่จะเอาที่ไหนฮะสันป่าแดงอันใหม่แล้ว
ห้อง ไม่ไม่เป็นห้องประชุมห้องประชุมใหญ่เลยนะครับผมขอห้องประชุมใหญ่
อ๋อใช่ห้องประชุมใหญ่อ๋อก็ก็
ประชุมใหญ่เลย
สะดวกนะฮะสำหรับท่านที่มาก็แวะมาหน่อยมาเป็นกำลังใจก็ได้นะครับนะ
นะวันนั้นนะเราเราก็มีที่จอดรถกว้างขวางนะครับยังไงก็ขอความทันละขอยังไงก็ เข้ามาร่วมงานแสดงความยินดีแล้วก็ส่งคณะกรรมการชุดเก่าด้วย
ครับ
หมดวาระไปแล้วนะฮะ
มันก็วนเวียนกันเพราะว่าท่านนายกประสังก็เป็นถึงสองสมัยแล้วนะฮะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะได้รับการเห็นชอบเดี๋ยวก็อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกก็ได้เดี๋ยวลองติดตามต่อนะนายก
ครับ
ช่วงนี้มีอะไรฝากถึงบรรดาศิษย์เก่ากับลูกขาวน้ำเงินไหมฮะมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ก็ช่วงนี้อ่าซึ่งมันเป็นวาระที่ผมจะหมดวาระนะยังไงก็ ขอประชาสัมพันธ์ให้น้องๆนะครับว่า สมาคมเราเป็นสมาคมที่มีความสำคัญและมีเป็นปึกแผ่น แล้วก็มีความสามัคคีกันเป็นสมาคมที่ดังมากในจังหวัดเชียงรายของเราแล้วก็หลายๆหลายจังหวัดรู้จักสมาคมของเรานะครับซึ่งมีความสามัคคีมีความเป็นปึกแผ่น เป็นที่ยอมรับของครูบาอาจารย์เป็นที่ยอมรับของ พี่ๆน้องๆในจังหวัดเชียงรายของเรานะครับ ยังไงก็เสียสละเวลาก็ลงมาเลือกช่วยกันเลือกตั้งนายกคนใหม่ซึ่งมีความสำคัญนะครับ ที่จะบริหารงานสมาคมของเรานะครับยังไงก็ฝากคุณเต้ช่วยประชาสัมพันธ์ต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผมก็เรียน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆท่านนายกครับแล้วเจอกันวันที่สิบสี่นะครับนายกครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดี
ขอบคุณครับท่านนายกครับ สวัสดีครับ